สิทธิประโยชน์พิเศษที่ไม่เหมือนใคร เมื่อผ่อนรถมอเตอร์ไซค์กับ Summit Capital Leasing วันนี้ ทั้งประกันรถหายและอุบัติเหตุส่วนบุคคล คุ้มครองสูงสุด สองแสน บาท บริการช่วยเหลือบนท้องถนน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และเบอร์ call center พิเศษ เอกสิทธิ์เฉพาะลูกค้า Summit Capital Leasing เท่านั้น เงื่อนไขและระยะเวลาของโปรโมชั่นเป็นไปตามที่บริษัทกำหนด
ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวครั้งสำคัญของ Lambretta ในการเตรียมแผนแนะนำรถมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่ ซึ่งคาดว่าจะมีการเปิดตัวกันในช่วงเดือนพฤศจิกายน ก่อนหน้างาน Motor Expo สองพันยี่สิบสาม จะเริ่มต้นขึ้น ย้อนหลังกลับไปเมื่อปลายปีที่แล้ว วันที่ สิบแปดถึงสิบเก้า พฤศจิกายน พศ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า Lambretta ได้สร้างความตกตะลึงให้กับวงการมอเตอร์ไซค์ด้วยการเปิดตัว เอ็กซ์ สามร้อย กับราคาแบบ shock price สร้างยอดจับจองถล่มทลายไปจนถึงงาน Motor Expo สองพันยี่สิบสอง จากกระแสข่าวล่าสุดยืนยันกับคุณผู้ชมนะครับว่า ในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้ก่อนหน้างาน Motor Expo สองพันยี่สิบสาม จะเริ่มขึ้น Lambretta มีแผนจะเปิดตัวสกูตเตอร์ในแบบโมเดิร์นคลาสสิกรุ่นใหม่ ซึ่งยังไม่ทราบได้ครับว่ามันคือรุ่นอะไร และจะเปิดตัวอย่างเป็นทางการวันที่เท่าไหร่ ต้องมาติดตามกระแสข่าวกันอย่างใกล้ชิดนับจากนี้ไปครับ จากการตรวจสอบไปที่งาน อิกมาโชว์ สองพันยี่สิบสาม จัดขึ้นที่ประเทศอิตาลี ระหว่างวันที่ เจ็ดถึงสิบสอง พฤศจิกายน ก็ปรากฏว่า Lambretta ได้มีการเปิดตัวมอเตอร์ไซค์สกูตเตอร์ไฟฟ้าแห่งอนาคต ซึ่งเป็นรถต้นแบบ อี วี Concept ให้ชื่อว่า Elettra ซึ่งเจ้า Elettra คันนี้มีดีไซน์ที่สวยงามในแบบศิลปะแห่งอนาคต ขับเคลื่อนด้วยพลังงานไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ คำว่า Elettra เป็นภาษาอิตาเลียนหมายถึงหญิงสาวที่ทรงเสน่ห์ มากความสามารถ มีความคิดนอกกรอบ และมีความมั่นใจตัวเองสูง นอกจากนี้แล้วยังหมายถึงจิตวิญญาณแห่งการบุกเบิก หรือผู้ที่มีเอกลักษณ์โดดเด่น จนได้รับการคัดเลือก ซึ่งเหมาะกับนิยามความหมายของ Elettra สกูตเตอร์ไฟฟ้าแห่งอนาคต ที่มีดีไซน์ทรงเสน่ห์คันนี้ เบื้องหลังการออกแบบ Elettra ได้แรงบันดาลใจจากอดีต สู่แนวคิดแห่งอนาคต โดยนำดีไซน์รุ่นในตำนานอย่างโมเดล แอล ดี ที่วางขายในช่วงปี คศ หนึ่งเก้าห้าหนึ่ง ถึง หนึ่งเก้าห้าแปด มาถ่ายทอดเส้นสายของดีไซน์ใหม่ เพื่อก้าวสู่ยุคทองใหม่ New Golden Era ของ Lambretta ออกแบบให้มีความล้ำสมัยระดับ high-end แต่ยังคงกลิ่นอายและ ดี เอ็น เอ โครงสร้างตัวรถแบบ Low and Long ซึ่งเป็นเอกลักษณ์เฉพาะของ Lambretta ตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบัน ดีไซน์ชุดไฟหน้ายังคงเอกลักษณ์โคมแบบหกเหลี่ยม พร้อมสลักโลโก้ Lambretta ไว้ตรงกลาง ถัดลงมาก็คือโลโก้ Innocenti Lambretta ซึ่งถือเป็นสัญลักษณ์ที่สืบทอดมาอย่างยาวนาน หลายยุคหลายสมัยก็ยังคงดีไซน์ดั้งเดิมเอาไว้ แต่เพิ่มเติมลูกเล่นใหม่ โดยใช้ lighting แบบแสงออกหน้า ถัดลงมาอีกก็คือจมูกหมู ซึ่งเป็นเอกลักษณ์เฉพาะของ Lambretta ที่มีมาอย่างยาวนานเท่านั้น โดยจมูกหมูตัวนี้มีการปรับดีไซน์ใหม่ ให้มีลูกเล่น lighting เช่นกัน นอกจากนี้แล้วยังมีการเล่น lighting หรือว่าแสงไฟตามจุดต่างๆของตัวรถ ทั้งบริเวณขอบคิ้วของตัวรถ ปลายแฮนด์ทั้งสองข้าง รวมถึงโลโก้บริเวณฝาข้างทั้งสองข้างของตัวรถ จุดที่โดดเด่นที่สุดไม่เหมือนใคร ก็คือการออกแบบไฟท้ายที่ฝังอยู่ด้านในตัวบอดี้ ถ้าไม่สตาร์ทรถเราจะเห็นเพียงบอดี้ภายนอกเท่านั้น ซึ่งให้ความเรียบเนียนตา เหมือนไม่มีไฟท้าย แต่พอมีการสตาร์ทรถแล้ว ไฟท้ายจะติดขึ้นมา ให้เห็นอยู่ด้านในตัวรถ ให้ความสวยงามล้ำสมัย สมกับเป็น อี วี แห่งอนาคตอย่างแท้จริง ไฮไลท์สำคัญของโมเดล Elettra คันนี้ก็คือ การออกแบบดีไซน์บอดี้ตัวรถที่สามารถยกเปิดปิดได้ด้วยพลังงานไฟฟ้า ซึ่งนอกจากจะให้ความโดดเด่นสวยงามล้ำสมัยแล้ว ยังช่วยให้การ service หรือการ custom ทำได้ง่ายสะดวกมากขึ้น สำคัญที่สุดก็คือโครงสร้างตัวถังด้านใน ใช้วัสดุอลูมิเนียม แข็งแกร่ง ทนทาน น้ำหนักเบา ช่วยประหยัดพลังงานแบตเตอรี่ได้มากขึ้น โช้คอัพหน้าเป็นแบบ double arm link เอกลักษณ์เฉพาะของ Lambretta ปั๊มเบรกของ Brembo ยางหน้าหลัง Pirelli ขนาด สิบสอง นิ้ว จุดเด่นอยู่ที่โช้คอัพด้านหลังแบบ push rod วางโช้คอัพแนวนอน ให้ความนุ่มนวลกว่าปกติ สัมพันธ์กับบอดี้ดีไซน์ด้านข้าง ที่สามารถบีบให้แคบได้ ถ้าเรามองจากด้านท้ายเข้าไปหาที่ตัวรถ จะเห็นว่ารูปทรงของช่วงท้ายให้ความปราดเปรียวเพรียวบาง เหมือนกับ Lambretta รุ่นเก่าในอดีต สำหรับสเปคของตัวรถนั้น ยังไม่ได้มีการระบุไว้แต่อย่างใด ระบุเพียงว่า Elettra จะมี สาม โหมดขับขี่ ประกอบไปด้วยโหมด Eco เน้นประหยัดพลังงาน โหมด Normal ก็คือโหมดใช้งานปกติทั่วไป และโหมด Sport ที่ปลดปล่อยกำลังของมอเตอร์และแบตเตอรี่ ให้อัตราเร่งและความเร็วสูงสุด นอกจากนี้แล้วยังมีโหมดถอยหลัง ไว้ใช้ในกรณีของการกลับรถแคบๆ ก็มีความคาดหวังครับว่า Lambretta ในเมืองไทย จะมีการนำเจ้า Elettra อี วี Concept คันนี้มาโชว์ตัวที่งาน Motor Expo สอง พันยี่สิบสาม น่าเสียดายครับว่า Elettra นั้นไม่มีเครื่องยนต์ ถ้ามันสามารถประยุกต์มาใส่เครื่องยนต์ได้ ก็คงจะดีไม่น้อย เพราะว่าดีไซน์ของมันนั้นให้ความล้ำสมัยเหลือเกิน สำหรับการเปิดตัวสกูตเตอร์รุ่นใหม่ของ Lambretta ในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้จะเป็นรุ่นอะไร เปิดตัววันที่เท่าไหร่ เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวกันอย่างใกล้ชิดนับจากนี้ไปครับ
ผ่อนรถมอเตอร์ไซค์กับ Summit Capital Leasing วันนี้ ได้ร่วมปลูกป่าชายเลน คืนอากาศบริสุทธิ์เพื่อโลกที่สวยงามยั่งยืน